รีวิวตัวละคร peashooter ในเกม pvz bfn ในส่วนของรูปแบบการยิงนะครับ ก็จะยิงแบบเป็น splash damage ออกไปแบบนี้นะ ก็ยิงไม่แม่นก็โดนได้เหมือนกันนะ skill Q เป็นการปล่อย Chilly Bean ออกไปข้างหน้า เป็นระเบิด ซึ่ง skill Q นั้นก็สามารถหลอกล่อพวกกีกี้แบบนี้ได้นะ ให้มันไปอยู่แบบรวมกลุ่ม ซึ่งมีประโยชน์มากในโหมด Garden of นะ ต่อไปจะเป็น skill E นะ skill E จะเป็นการกระโดดสูงนะ หากเรากดคลิกซ้ายจะเป็นการร่อน แล้วก็สามารถยิงออกไปแบบนี้ได้เลย ต่อไปจะเป็น skill 2นะ จะเป็นการปักรากไปแบบนี้อันนี้ต้องระวังนิดนึง เป็นแบบว่าถ้าปักแล้วต้องระวัง ไม่งั้นก็จะเป็นเหมือนในภาพนี้นะ เออ นั่นแหละ skill E กับ skill Q สามารถ combo กันได้นะ จะเป็นการกระโดดสูงไปแบบนี้ แล้วก็ร่อน แล้วก็ทิ้ง Chilly Bean ลงไป ส่วนนี้ก็จะเป็นอัปเกรดที่ผมใช้นะ สามารถเอาไปใช้ตามกันได้ อันแรกคือถ้าเราชนะติดต่อได้หลายครั้งอ่ะก็มันจะรี cooldown skill นะ ส่วนอัปเกรดต่อไปเป็นแบบว่ากระสุนเม็ดสุดท้ายของเราอ่ะจะ damage แรงเสมอนะ ส่วนอัปเกรดต่อไปอันสุดท้ายแล้ว เวลาเรา Q นั้นเราจะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้นนะ แบบพริ้วอ่ะ เน้นพริ้วเลย สุดท้ายนี้ใครชื่นชอบคลิปแบบนี้ฝากกดใจกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ